สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณหลัก10บน6ตัวชนหน่วยบน6ตัว ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้ง เตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย956 โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ มาใหม่นะครับ6ตัว ใช้8ตัวต่อไปจะใช้6ตัวนะถ้า8ตัวลุแต่ยังไม่ลุดอกใช้จนกว่ามันจะใช้ไม่ได้แล้ว มันจะยืนที่6ตัวนะครับเนาะ6ตัวนี่จะ ไม่ปรับนะครับ สูตรใหม่นี่จะไม่ปรับเนาะแต่ถ้าสูตร8ตัวนั้น6 7 8จะปรับให้มันยืน8จนกว่า จะใช้ไม่ได้แล้วเนาะเราจะมายืน6ตัวต่อไปนะครับ6ตัวลองดู6ตัวชุดแรกของเรา จะมาหรือไม่นะครับ ที่มาของตัวเลขการหลัก10 6ตัว10บน6ตัว10บน A1 A2 นะครับ A1 1 2 3 4 6ก็คือสูตรนี้นะครับแม่สูตรอยู่ด้านบนเนาะ A1 A2 ผลการคำนวณ 1 2 3 4 5 6นะครับ30บวกมาถึง30งวดผ่านแล้วนะครับ อันนี้45บวกเขียนไว้ดูเฉยๆเฉย15งวดผ่านแล้วนั่นเองเขียนไว้ไม่เขียนก็ได้นะ อันนี้1 3 4 6คือสูตร นี้เนาะ A1 นั่นเอง1 3 4 6 3 4 5 6 7 8ก็คือสูตรนี้3 4 5 6 7 8นั่นเองคือที่มาของ10 A 1 A 2นั่นเองนะครับ และ หลักหน่วย A 1 A 2เนาะ6ตัวเหมือนกัน2สูตร นะครับ คือแม่สูตรหลักหน่วยนะครับ A 1 A 2 25บวกมาถึง25งวดผ่านนะครับ15บวกมาถึง15งวดผ่าน ยังไม่หลุดนั่นเองนะครับ แต่เขียนแค่นี้นะเขียนสถิติไม่ต้องเขียนยาวเขียน เพื่อให้มีที่เขียนต่อนั่นเองนะครับเนาะ0 2 3 4 6 7 8คือตัวนี้เนาะ0 2 3ไม่มี4 0 2 3 6 7 8 0 2 3 6 7 8โอเค หน่วย A2 4 5 7 8 9 0 4 5 7 8 9 0 นั่นเองนะครับนี่คือที่มาของตัวเลข หน่วย A1 A2 นะครับ คุณแม่สูตรก็อยู่ด้านบนเนาะ สูตร1สูตร2 A1 A2 วิธีการคำนวณก็ จะสอนคำนวณเป็นบางคลิปเนาะบางคลิปบาง EP ก็จะสอนคำนวณให้แล้วเอง เนาะ EP นี้ จะจับเลยนะครับ เนาะจะจับเลย คำนวณให้ดูบางคลิปต้องติดตามทุกคลิปก็จะเห็นวิธีการคำนวณนะครับ จับชนเลย มันเด่นที่3 4 5 6เนาะ3 4 5 6คนเด่นที่3 4 5 6ในหลัก10 1 2ไม่ชนกับ7 8นั่นเองนะครับ ถ้าเข้ามาพร้อมกันทั้งสองสูตร หลัก10 2ตัวบนหลัก10ของเราท้ายเราที่1เนาะ ก็จะมี ในนี้1ตัว3หรือ4หรือ5หรือ6 1ตัวนะ ว่าโดยสูตรไม่หลุดเท่านั้นนะสองสูตรนี้ต้องมาพร้อมกันเท่านั้น จะมีหลัก10อยู่ในนี้ ตัวใดตัวหนึ่งนั่นเองนะครับถ้าสูตรไม่หลุดเนาะ และหลักหน่วยที่ชนก็คือ มี8มี7 0ชน3ตัวนะครับ2ไม่มีชน3ไม่มีชน6ไม่มีชนนั่นเองนะครับ9ไม่ชนนั่นเอง ที่ชน2สูตรนี้ 1A 1 A2 ก็คือ780นั่นเอง780แล้วแต่จะเรียงนะ0 7 8เรียงไหนขึ้นก่อนก็ได้เนาะ จากหน่วยที่จับชน2สูตรนี้ถ้า2สูตรนี้ไม่หลุดมาพร้อมถ้า2สูตรนี้เข้าพร้อมกันเนาะ หน่วย2สูตรนี้ หลักหน่วยในรางวัลที่1เนาะหน่วยบนหรือหลักหน่วยเลขท้ายรางวัลที่1ก็จะมี1ตัวใน3ตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะ หรือว่าสูตรจะเดินต่อหรือเปล่าไม่รู้ ชอบหลักสิบก็เลิกสิบชอบหลักหน่วยเลิกหลักหน่วยนะครับ จริงมันสามารถจับ เฉพาะหลักสิบก็ได้จับเฉพาะหลักหน่วยก็ได้นะครับ แต่จะจับไม่ทันแล้ว ก็เลยไม่จับแยกก็จะจับคู่กันเลยนะครับ จับทั้ง10ทั้งหน่วยนี่แหละจับคู่กันเลย หรือถ้าใครชอบหลักสิบก็เลือกหลักสิบไปพิจารณาได้ใครชอบหลักหน่วย ก็เลือกหน่วยพิจารณาได้นะครับ ถ้าไม่ชอบ2สูตรนี้ก็ให้เลือกสูตรอื่นๆนะครับในช่องมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ถ้าชอบทั้ง2สูตรก็ จับคู่กันเลย2สูตรนี้เนาะ คู่กันเลย1 2 3 4 1 2 3 3 4 10 12 3 4 12ชุดนั่นเองนะครับก็เป็น37 38 30แถวนี้47 48 40คือแถวนี้57 58 50คือแถวนี้67 68 60ก็อยู่แถวนี้นั่นเองนะครับก็ได้12ชุดตรงดังนี้เนาะ ถ้าสูตรไม่หลุดถึงจะได้ตัวนะครับ หลักสิบมาหลักหน่วยก็มา ก็จะมี2ตัวบนอยู่ในนี้ ตัวท้ายรองที่1อยู่ในนี้ ชุดใดชุดหนึ่งนั่นเองนะครับ คัดเด่นวัดดวง หา ให้มันเหลือ100ชุดนั่นเอง ด้วยสูตรกรรมการของเราเด่น10หน่วยบน4สูตรนี้นะ มีที่มาที่ไปในคลิปแรกๆของบนนะ ทุกสูตรมีที่มาที่ไปก็ไม่ได้เขียนเอาเองนะครับ อันนี้ก็มีที่มาบอกไปแล้ว อันนี้ก็บอกไปแล้ว อันนี้จะเป็นสำเร็จรูป14งวดผ่านเนาะ อันนี้จากสูตรคุกกี้ อันนี้จากสูตรไหน ให้ดูคลิปแรกของบนเนาะ ก็จะรู้ที่ไปที่มาแล้วก็มีสูตรด้วย แล้วก็ แต้มก็ลงให้แล้วในคลิปแรกของบน เองเป็นสูตรกรรมการ วันนี้วัดไปที่5สูตรเนาะ ปกติใช้3กับ4สูตร วันนี้วัดไปที่1 2 3 4 5สูตร เด่น4สูตร แล้วก็แต้ม1สูตรเป็น5สูตร อ่ะลองดูกัน ใช้สีใน5สูตรนี้นั่นเอง เข้าสี5สูตรถึงจะได้ตัวนั่นเอง ในกลุ่มสีเหลืองและสีชมพูนะครับ ลองดูกัน 3 7 ชนกี่สูตร ชน1สูตร ชน2สูตร ชน3สูตร 3 6 7ได้0ชน4สูตร 4สูตรก็จะเป็นกลุ่มสีเหลืองนะครับ 4 7 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร4บวก7ได้11 4 7นี้ ชนทุกสูตรนะครับ นั่นเอง 5 7 ชน1สูตร ชน2สูตร ชน3สูตร5บวก7ได้2ชน3สูตรนะ เพราะนี่มี2ในชน3สูตร ผมคัดออกเนาะชน3สูตรผมจะเอา4ถึง5สูตร6 7 ชน1สูตร ชน2สูตร ชน3สูตร ชน4สูตรผมจะได้3ไม่มีเลขไม่มีแต้ม3แต่ชนเด่น4สูตร6 7แล้ว3 8 ชน1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร3 6 8ได้11อันนี้ชน5สูตรนะครับชนแต้มด้วยนั่นเอง4 8 ชน1สูตร ชน2สูตร ชน3สูตร4ไว้ได้2ชน3สูตร ไม่ชนแต้มไม่เอานะครับ5 8 ชน1สูตร ชน2สูตร ชน3สูตร ชน4สูตร5ไว้ได้3ชน4สูตรนะครับ ไม่ชนแต้มเอง ชนเด่นสูตรไม่ชนแต้ม6 8 ชน1สูตร ชน2สูตร ชน3สูตร6ไปได้4ชน3สูตรไม่ชนแต้ม30 ชน1สูตร ชน2สูตร ชน3สูตร3บวก0ได้3ชนแค่3สูตรไม่ชนแต้มไม่เอานะครับไม่ถึง4เนาะ40 ชน1สูตร2สูตร3สูตร4บวก0ได้4ชน4สูตร ไม่ชนแต้มนั่นเอง50 ชน1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5บวก0ได้5ชน4สูตรนะครับ ไม่ชนแต้มเนาะ เอาเป็นเด่นเหมือนกันรองนะครับเด่นรองเนาะ60ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตรชน4สูตร6บวก0ได้6กันเอง ก็จะชน4สูตรนะนี่นั่นเองนะครับ กรรมการ เพิ่งเห็นวันแรกเนาะกรรมการ5สูตรนี้ จะได้กลุ่มสีชมพูนี่น้อยมากเลย ตัว2ตัวเองในแต่ละ EP เนาะ มันจะเห็นเฉพาะกลุ่มสีเหลืองของเราเด่นรอง ให้ลอง5สูตรงวดแรกนะ นั่นเองนะครับเด่น รองสีเหลืองนะครับ ถ้า2ตัวบนเราเข้าเนาะ6ตัวที่จับชุดนี้เนาะ ถ้าเข้า ในเด่นกรรมการเราหลุดสูตรได้สูตรหนึ่งเลย จะเป็นเด่นรองสีเหลืองนี่เลยนะครับเด่นกลุ่มสีเหลืองเลย แต่ถ้า2ตัวบนเข้าแต่กรรมการของเรามาไม่ถึง4ใน5สูตรมาแค่3สูตรอย่างเงี้ย3สูตร2สูตร ก็จะอยู่นอกกลุ่มนี่เอง3สูตร3สูตร3สูตร อยู่นอกกลุ่ม3สูตรแต่ถ้า2สูตรก็จะไม่มีในนี้เลยนะ แสดงว่าหลุด กระจุยกระจายเลย อันนี้วัดดวงมาที่เด่นสุดเท่านั้นนะ ส่วนเด่นรอง ต่ำจากเด่นรองลงมาก็ไม่เอาเนาะเอาเด่นรองเป็นตัวยืน ในการวัดดวงนั่นเองนะครับ สมมติว่า ตัวของเราเข้าหลัก10เข้า2สูตรหลักหน่วยเข้า2สูตรเป็น4สูตรแล้วก็5 6 7 8 9บวกสูตรกรรมการ4บวก5ก็ได้9สูตรนี้ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ถ้ามีสูตรใดผิดเลยนะ2ตัวบนก็จะมีแค่2ชุดนี้นะ นี่ว่าด้วยถ้ามันไม่หลุดเท่านั้นนะถ้ามาสามัคคีกันมาเท่านั้นนะ ถึงจะมีในนี้นั่นเองนะครับ ที่เราลุกสีชมพูนี่เป็นตัวยืนแล้วเป็นอันดับหนึ่ง ตัวนี้เพราะว่าเห็นทุก EP อันดับ2ถึงจะไม่เห็นทุก EP แต่ก็เป็นตัวยืน ตัวสำรองจากตัวนี้1ตัวแล้วก็จะคัดสีเหลืองอีก1ชุด สีเหลืองอีก1ชุดที่น่าจะมา เอาไปเทียบเอาสีเหลืองมาเทียบใช้กันคนกันก่อนนั่นเองคลิปสุดท้ายจะ ก่อนมาจับสาวตัวบนเองจะมาเทียบชน สองตัวบนอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่ 24 แล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทย956นะครับ แล้วกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้น ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิก ท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ